รวม พวกพ้อง น้องพี่ ต่างทำหน้าที่ องครักษ์ ส่วนพี่ ก็รวมอยู่ร่วมสำนัก เป็นผู้ พิทักษ์แนวหน้า
บ้านพี่น้องของคุณพล เรา ทุกคนร่วมสร้าง รับใช้กษัตริย์ ไม่ขัดขวาง ต่างเป็น คุณนางฝ่ายขวา พ่อแม่ก็รัก ฟังปู่ เลี้ยงลูก ไว้ทุกสถาน สอนลูกสอนหลาน ให้มัน ทำงานก้าวหน้า จะรักสิ่งของ น้องจะไม่ทิ้ง
พี่ก็รัก น้องสิง รัก
น้องไม่ได้ยินเสียงเลยน้องได้ยินแต่เสียงทางโน้น
ณถิ่นสถาน บ้านพัก ที่เป็น แหล่งรักพึ่งพิง ผมรักสัจจะ ความจริง อยู่กับพี่สิงหรา
ฝีมือกระเดืองอยู่เมืองหน้าด่านเป็นคุณทหารชั้นดี มีแต่พวกพ้อง น้องพี่ รักกัน ไม่มีปัญหา ไม่เคยจะเศร้าเราสุขสันต์รับราชการไม่เกี่ยงเรามีพี่ชายชุบเลี้ยง ไม่เคยหลีกเลี่ยงเลิกลา หากใครต่อตีเห็นที่ต้องตายเรานี้จะไม่ เมตตา
กับแฟนๆผมแมทธิว ขอยก10 นิ้ว พนม ทั้งหญิงชายที่ได้มาชมให้ท่านนิย ม ทั่วยาน อย่าล้างเลือนรักเหมือนลูก แม่ทิวมาผูกสัมพันธ์
ดี เริ่มเก่งขึ้นแล้ว
ชื่นใจ
สวัสดีครับพี่
เออ
สวัสดีพี่ชายทั้งสองด้วย
เจริญรอยตามพี่จะได้ดิบได้ดีเหมือนกับสิงหรา ที่ไปเป็นทหารอยู่ในวังหลวง จะพูดก็พูดเถอะ
อ๋อ
สิงหรามาอยู่หน้าด่านกับพี่ มาก็หลายวันแล้วไม่เกรงจะโดนตำหนิหรือไงแล้วน้อง
รางวัลก่อนครับ
พี่ มันไม่มีใครตำหนิหรอกเดี๋ยวน้องมา
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับยอดค่าเก้าอี้นะครับที่พี่น้องนั่งชมศรรามทั้งสองคืนนะครับ ยอดรวมแล้วได้ 64,000 บาทด้วยกันนะครับพี่น้อง ก็จะขอกราบขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับเพราะว่ารายได้ตรงนี้ก็ เป็นของทางวัดอยู่แล้วครับเหมือนพี่น้องได้ร่วมกันทำบุญกับทางวัด ขอบคุณนะครับขอเวลาสักนิดนึงครับให้ศิลปินเรารับรางวัลหนึ่งก่อน กราบขอบคุณนะครับขอบคุณ
พี่เก่งเหลือเกินว่าจะโดนตำหนิติฉิน ว่าเจ้ามาอยู่นี่ละเลยต่อหน้าที่ มันมีอะไรให้ปวดหัวหรือเปล่าสิงหรา
ในเมืองหลวงนะมันก็มีเรื่องให้กลุ้มใจ เพราะว่าตอนนี้องค์สมดินมีพระมเหสีสองฝ่ายที่สำคัญที่สุดเนี่ยตั้งพระครรภ์ทั้งคู่เกรงนักนะพี่ว่าสืบต่อไปในภายภาคหน้าทั้งสององค์หญิงประสูติออกมาแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ชาย มันต้องเกิดเรื่องวุ่นวายแน่ ก็ยังกลุ้มใจกับเรื่องนี้อยู่
นี่ พี่ผมคิดว่านะพี่เนี่ยอาจจะกังวลใจมากไปบางทีเหตุการณ์ในอนาคตอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้
ใช่พี่ เอาเรื่องตอนนี้ดีกว่าเนี่ยที่ผมอ่ะจะไปฝากตัวเป็นทหารกับพี่เนี่ย
เฮ้ยไอเรื่องทหารน่ะเดี๋ยวพี่จะพาพวกเองไปอยู่ที่นี่ก็ตั้งใจฝึกฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวนให้ดี
มาแล้วครับทุกวันเลยพี่ตอนเนี้ย
ไม่ต้องห่วงใช่อยู่ หน้าด่านพอแล้ว
เบื่อแล้ว
เออ
เฮ้ยความเฮ้ย
เฮ้ย น้อง พี่
อ้าว
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้เคอรี่เขาปาใส่กันอย่างนี้เลยเนี่ยฮะ
เฮ้ยพี่
ใช่หรือเปล่า
อย่าบอกนะส่งจดหมายกันแบบเนี้ย
ไม่น่าจะใช่อ่ะ
ไปรษณีย์หรือเปล่าไม่รู้ไอ้คนเมื่อกี้
จดหมาย
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
น่าจะเป็นของสิงหราเลยเพราะเราธุระเยอะ
ไม่ใช่ของผมแน่นอนพี่
ลองดูก่อนพี่ เดี๋ยวลองดูก่อนจริงๆแล้วน่าจะส่งไลน์หาผมนะไม่น่าส่งจดหมาย
เรามันเปลี่ยนบ่อยกันสิเนาะ
เขายังไง
เอ๊ะ พี่สิงห์ทอง
ยังไงสิงหรา
องค์หญิงศรีสุรางค์นัดพบให้ผมเดินทางไปที่อุทยานหลวงนะพี่
สิงหรา เจ้าหญิงนัดพบ น่าใช้ทหารในวังมาตามไม่ใช่ประปาใส่แบบนี้มันจะไม่ชอบมาพากลให้น้องนะ
แล้วถ้า
ใช่พี่
องค์หญิงนัดจริงๆแล้วผมไม่ไปนี่ผมเดือดร้อนแน่
แต่ถ้าพี่ไปมัน
พี่แล้วจะทำยังไงดีอ่ะ
ใช่
เจ้าจะไปใช่ไหมสิงหรา
พี่ผมจำเป็นต้องไป
ก็ไม่เป็นไร จำคำพ่อไว้ก่อนจะตาย ให้เจ้าคิดต่อไว้อย่าประมาทจดหมายครั้งนี้อาจจะมีเงื่อนงำเขาว่าไว้อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง
จะห้อยตรงเตงเหมือนลังต่อแตนไหมเนี่ย โอ้โห พี่เนี่ยคนโบราณเนี่ยองค์หญิงมารอเนี่ย
นี่ พี่ถ้าจะรีบไปก็ไปเลยเดี๋ยวทางนี้ดูแลให้
รอที่เกต22เนี่ยนะองค์หญิงเนี่ย
รีบไปรีบมานะพี่ผมเป็นห่วงนะพี่เป็นห่วงนะพี่
มีอะไรก็ส่งข่าวด้วย
โชคดี
ทุกคนก็ทำหน้าที่กันต่อไปก็แล้วกัน
พี่
ครับพี่
นี่ระวังตัวด้วย
เอาเอ๊ะ
หยุด นี่คือแสงยานุภาพ
พี่สิงห์ทอง
แห่งแผ่นดินแสนหวี ขอผ่านเมืองหน้าด่านมาโดยดี มาดแม้นใครขัดพระประสงค์ที่นี่ต้องตกอยู่ใต้ทะเลเพลิง
สุโขทัยยิ่งใหญ่ไพศาลไม่เคยรบรังแกใครก่อนแต่พวกเจ้ายกเวลาวีครั้งนี้เอาสิจะพาเข้าสู่วังหลวงต่อชีวิตพวกเราแรกก็แล้วกัน
ลิเกอะไรใส่ชุดอีกสีหนึ่งใส่ข้อแขนอีกสีข้ามันพูดมากมันน้ำลายเว้ย
พี่ กูสาเงียบแล้วนะคนดูจะไม่รู้
ตอนนี้ความวุ่นวายเกิดขึ้น
ตอนแรกจะไม่อายอายพวกมึงเนี่ยพี่
ภายในเมืองนะครับพี่น้อง ไหนจะปัญหาครอบครัวของเจ้าทรงบดินทร์
โอ้ ย
รอเสด็จพี่ค่ะ